คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง มีกำหนดการลงพื้นที่พบประชาชนณจังหวัดราชบุรี ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที รับฟังการดำเนินงานเกี่ยวกับโครงการส่งเสริมพลังงานทดแทนในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และแนวทางการเสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้แทนประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเด็นเกี่ยวกับการจัดที่ดินทำกินในพื้นที่อำเภอสวนผึ้ง การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อำเภอสวนผึ้ง และแนวทางการส่งเสริมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในพื้นที่ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที รับฟังการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ณ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร